รู้ไหมคำว่าไตรปิฎกคืออะไร พระไตรปิฎกที่เรามักได้ยินกันบ่อยๆ จริงๆ แล้วแปลว่าตะกร้าสามใบ คำว่าไตร หมายถึงสามส่วนคำว่าปิฎกหมายถึง ตะกร้าหรือภาชนะสำหรับเก็บของ แล้วทำไมถึงเรียกแบบนั้น เพราะคำสอนของพระพุทธเจ้าถูกเก็บรวบรวมไว้เป็นสามหมวดใหญ่ ๆ เปรียบเหมือนใส่ไว้ในตะกร้าสามใบ คือ หนึ่ง พระวินัยปิฎกว่าด้วยข้อวินัยและการปฏิบัติของพระภิกษุสามเณร สอง พระสุตตันตปิฎก คือการรวมพระธรรมเทศนาที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนแก่ชาวบ้านและพระสาวก สาม พระอภิธรรมปิฎก คือคำอธิบายเชิงลึกเกี่ยวกับธรรมะ ว่าด้วยจิต เจตสิก และปรมัตถธรรม รวมแล้วจึงเรียกว่า ไตรปิฎก หรือตะกร้าสามใบ ซึ่งเป็นมรดกธรรมะที่สำคัญที่สุดของพระพุทธศาสนา และเป็นต้นฉบับหลักในการศึกษาของพระสงฆ์และพุทธศาสนิกชนทั่วโลกนั่นเอง